เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้เราอยู่กับเติ๊กกี้แกะกล่องนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะมาแกะกล่องเจ้า TP-Link นะครับอันนี้จะเป็น TP-Link นะครับ24 port นะครับรุ่น TL-SG1024DE นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ layer 2นะครับที่เราจะใช้ในการ เชื่อมเครือข่ายในแลนเข้าไปยังในส่วนของ router ของผมนะครับ คลิปนี้นะครับไม่มีการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใดๆนะครับอันนี้ ได้มาจากการเก็บเงินของผมนะครับแล้วก็ซื้อขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในกล่องนี้เขามีอะไรมาบ้างนะครับ ขนาดกล่องนะครับก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากแอดไว้นะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นของแอดไว้นะครับมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะโดยรวมนะครับของภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการแกะกันเลยนะครับ ตรงนี้สติกเกอร์ของ Advice นะครับเดี๋ยวเราจะนำมาแปะไว้ที่ ในส่วนของสวิตช์ของเรานะครับตรงนี้มันลอกออกมาได้นะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับสิ่งแรกที่เราเจอนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นภาษา อังกฤษนะครับภาษาอังกฤษภาษาจีนญี่ปุ่นไทยนะครับ ก็มีคู่มือที่เป็นภาษาไทยให้กับเราด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็อะไรเอ่ยนะครับ ก็ยังคงเป็นคู่มือเหมือนเดิมนะครับ ในการติดตั้งนะครับข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมาดูนะครับ ข้างสวิตช์มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ที่ข้างสวิตช์นี้นะครับก็จะมีสาย power นะครับที่เป็นสาย AC นะครับ แล้วก็ หูยึดติดแหลกนะครับพร้อมกับน็อตด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็พระเอกหลักของเราเลยนะครับก็คือสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็จะยกขึ้นมาดูนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น24 port gigabit นะครับ ก็มีการห่อถุงไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาสวิตช์ของเรานะครับ ก็จะมีพอร์ตแลนทั้งหมด 24 พอร์ตนะครับ แล้วก็ 1 ปุ่มรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานี้ก็จะเป็นที่ยึดหูติด rack ของเรานะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ในส่วนของปลั๊ก AC นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแกะกล่องสวิตช์นะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับ เป็นรุ่น TL-SG 1024DE นะครับ เป็นสวิตช์ layer 2นะครับ สำหรับคลิปที่ผมจะสอนในการ config หรือว่าติดตั้งนะครับ ผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ